สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์เนาะในเรื่องของความรักนะครับให้ผลในช่วงของเดือนมิถุนายนเนาะคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับอย่าเอาไปเป็น เรื่องตัดสินใจในชีวิตคู่นะครับที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับขอว่าให้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่แทนแล้วกันเนาะ คลิปนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ตามสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวจริงๆเนี่ยขอว่าให้ดูรายละเอียดใต้คลิปนะครับโดมีไลน์อยู่นะครับสำหรับแอดมาแล้วก็ขอ ถามในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวนะครับ ซึ่งค่าดูอะไรกันต่างๆโดก็จะติดไว้เป็นคร่าวๆอย่างนั้นให้อยู่แล้วนะครับทุกครั้งนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับทั้ง2ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทาง ช่อง YouTube ของโดก็ดีหรือทาง Facebook Page นะครับฝากกดไลค์ด้วยนะ ชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับ ซึ่งบางทีนะครับก็จะสลับกันไปครับระหว่างในเรื่องของการดูดวงฟรีเนาะ หรือการลงคอนเทนต์ก็ตามไม่ว่าจะเป็น ทาง Community แล้วก็การดูดวงฟรีเนี่ยจะสลับกันระหว่าง YouTube กับ Facebook Live นะครับก็ฝากติดตามทั้ง2ช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอนเทนต์อื่นๆนะครับโดยเฉพาะทางช่อง YouTube ตอนนี้ก็มี Pick a Card แล้วนะครับตอนนี้ก็ EP ที่3แล้วนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของบล็อกนะครับก็หลังจากตรงนี้ก็เดี๋ยวจะตัดให้แล้วนะครับตอนแรกว่าจะตัดนานแหละแต่ทีนี้พอดีว่ามีงานด่วนนะครับแทรกเข้ามานะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่จะรีบทำให้ในช่วงเดือนนี้ให้ทันให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับโดทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ฝากนิยายโดด้วยนะครับโดจะแขวนไว้ทาง community นะครับ ของช่องนะครับแล้วก็ทาง Facebook Page อีกทางหนึ่งนะครับก็เอาใจเจนเดียวกับโดเนาะโดก็จะชอบอ่านพวกนิยายวายแฟนตาซีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็จะฝากด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาววันอาทิตย์เนาะในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง คนที่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนนะหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเลย ขอให้ดูครึ่งแรกนะ ครึ่งหลังเป็นของคนโสดหมดเลยนะครับทั้งโสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีเพิ่งคุยกันยัง 1-2 เดือนอะไรเงี้ยนะครับสามารถดูตั้งแต่ครึ่งหลังได้เลยแล้วก็จะมี Oracle 4 ใบนะครับสับไปให้แล้วนะครับ ชาววันอาทิตย์ครับอย่างแรกก่อนเลยเนาะ หึงหวงแรงมาก <laughs> มันเหมือนกับการที่บางทีหึงหวงแรงแรง หรือมันเป็นลักษณะของการที่บางทีการอยู่ร่วมกันอ่ะมันไม่ถึงใจ เอาแต่ใจ เป็นความเอาแต่ใจอันนี้ไม่อยากให้ทำตามไพ่เลยนะขึ้น4เหรียญมาเลยอ่ะ ถามว่าคนที่เอาแต่ใจแล้วอีกฝั่งหนึ่งต้องยังไง <coughs> ขอโทษนะครับ ง้อสิครับ ง้อสิครับ จะเหลือเหรอ <laughs> ในบางคนมันเป็นในเรื่องของความสับสนเนาะ ว่าที่กำลังดูแล take care อยู่ให้ทุกวันเนี้ยบางคู่มันมีในเรื่องของการง้อด้วย บางทีมันทำให้เขาสับสนหรือตัวชาววันอาทิตย์เองเริ่มสับสน ว่าที่ทำอยู่มันใช่ชีวิตคู่จริงๆหรือเปล่า พอ หลายๆคู่เนาะ เพราะว่าอะไรโดเห็นเลยว่ามันมีความต่าง นะครับขึ้น The Strength ขึ้นมาภาพรวมของเดือนนี้นะมันมีในเรื่องของความต่าง ขึ้นมา ขึ้นมาหนักหน่วงเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของความต่างบางคนมันเป็นในเรื่องของ และการทำงานอะทำงานมากเกิน อีกคนทำมากคนทำน้อยหรือเป็นลักษณะของการที่บางทีทำงานนอกบ้านมากกว่าทำงานในบ้าน ในคู่ที่ปกติ แต่โดคิดว่าส่วนใหญ่เกือบ 70 กับ 80% นะส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการทำงานทั้งนั้นเลยครับแทบจะไม่ได้มีในเรื่องของการที่ผิดศีลธรรม น้อยมากน้อยมาก ส่วนใหญ่อะเป็นเรื่องของการที่บางทีทำงานนอกบ้านแล้วงานบ้านงานเรือนอะไรเงี้ยไม่ค่อยดูแล ในขณะที่อีกคนหนึ่งอะโอเคเดี๋ยวดูแลให้ เพราะว่าโดเห็นเลยว่าเนี่ยมันมีเนี่ย ที่ถามว่าที่บอกว่า ส่วนน้อยเพราะอะไรบางคู่มันมีในเรื่องของความสัมพันธ์แทรก เป็นคนใจกว้างหนึ่งในที่นี้มีคนใจกว้างนะครับซึ่งเห็นได้ชัดตั้งแต่ต้นเดือนละ เพียงแต่ว่า เขาก็จะยังง้อคนที่เป็นตัวจริงของเขาต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่คือไม่ใช่ว่าจะไปอ่านแต่เบอร์ที่3เดียวไม่ใช่นะครับ คือต้องอ่านไว้หลายกรณีไงเพราะคนที่เข้ามาดูก็หลายแบบหลายกรณีเนาะ ส่วนใหญ่นะ 70 กว่า 80% อะส่วนใหญ่มันเป็นในเรื่องของความต่างการทำงานหรือการใช้ชีวิตอะไรก็ตามอะที่บางทีต้องมาอยู่ร่วมกันแล้วเป็นแฟนกันคบกันหรือแต่งงานกันน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมันมีความต่างเยอะ จนมันทำให้มีความรู้สึกว่าสับสน ที่กำลังจะบอกคือมันมีเรื่องความสับสนเยอะว่าที่ทำอยู่อ่ะมันเป็นคนรักหรือมันเป็นแบบเพื่อน อยู่กันแบบเพื่อน ซึ่ง โด ถ้ามองในมุมมองของโดมีความรู้สึกว่าการอยู่แบบเพื่อนก็ดีนะ ไม่หลวมไม่รัดตัวจนเกินไปไม่ทำให้รู้สึกว่าตึงจนเกินไปแล้วเขาสามารถที่จะ เหมือนช่วยเราคิดอะช่วยกันคิดช่วยกันออกแบบชีวิตคู่ว่าอยากไปในเวไหนมากที่สุด ประมาณนั้น แม้ว่าจะสับสนนะครับ บางคู่มันเป็นแค่ความสับสน บางคู่มันเป็นในเรื่องของการที่ ง้อหนักไปหน่อย ง้อหนักจนบางที ไม่อยาก take action อะไรเยอะอะ ขี้เกียจอะ <laughs> อารมณ์ขี้เกียจอะ ขี้เกียจแบบต้องง้อบ่อยๆ ถามว่าทำไมในช่วงต้นเดือนเนาะ ในช่วงต้นเดือน 3 ใบก่อนนะ ภาพรวม ตลอดเดือนมิถุนายนเนาะ ในช่วงต้นเดือนเป็นยังไงบ้าง ต้นเดือนเนี่ยเป็นในเรื่องของ ง้อแหละ แล้วเป็นง้อแบบบอกแล้วว่าขี้เกียจ ขี้เกียจแต่ก็จะง้อ <laughs> ขี้เกียจง้อ มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะง้อแน่ๆ แต่ ในคู่ที่ไม่ปกติเลย มันชัดมากในช่วงกลางเดือนครับ เป็นคนใจกว้างไง Six of Pentacles เป็นลักษณะของการที่บางทีแบบใจกว้างไง ใจกว้างไปทั่ว มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย มีถึงไหนถึงกันเลย อยากเข้ามาจีบอ่ะได้ ในความสัมพันธ์มันไม่ได้หรือเปล่า <laughs> ในความสัมพันธ์มันไม่ได้หรือเปล่ายู ใบต่อมาครับ 9 เหรียญ เสน่ห์ก็ไม่แผ่วเลย ในบางคู่มันเป็นในเรื่องของการที่ดูแลกันอย่างปกติดีทุกอย่างเลยครับ แต่ว่ามันเหมือนอยู่ด้วยหน้าที่อ่ะ ความรับผิดชอบอะไรเงี้ย อยู่กันด้วยเรื่องแบบเนี้ยเยอะ การดูแล take care อะไรยังมาเรื่อยๆนะ ให้และรับเท่าๆกันยังมีอยู่ แม้ว่าจะเหนื่อยหนักไปบ้าง หรือสับสนบ้างในบางคู่บางกรณี นะครับ อ่ะ มาดูฝั่งของ ตัวชาววันอาทิตย์เองนะ รู้สึกอะไรบ้างนะ อย่างที่บอกเลย ลึกๆรู้สึกว่า passion เราลด อาจจะเป็น ชาววันอาทิตย์มีสิทธิ์ป่วยด้วยนะครับ หรือเป็นการที่บางทีอยู่ห่างไกลจากแฟน เรามีความรู้สึกว่าการที่เราไม่พูดอะไรกับเขาเยอะ เพราะเราอาจจะตกลงกับเขาในระดับหนึ่งด้วยไง ว่าอยากอยู่แบบหลวมๆมันก็เลยทำให้เขาอ่ะ มันก็เลยทำให้ชาววันอาทิตย์อ่ะ ลึกๆคาดหวังนะ ฝั่งแฟนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ขอฟังชาววันอาทิตย์ก่อน ลึกๆอ่ะ เห็นเลยว่าคาดหวังนะ แม้ว่าบางทีอาจจะมีตัวเลือกด้วย <laughs> แต่เราอ่ะจะเลือกคนที่ยังไงเราก็เลือกตัวจริงของเราแหละ แม้ว่าของเราเสน่ห์แล้วเราจะอันนี้ก็ตาม แต่ในบางคู่อ่ะชาววันอาทิตย์จะเป็นลักษณะของการที่แบบดูแล take care ดี แรกๆอ่ะ ต้นเดือนอ่ะมัน passion ลดก็จริง แต่ด้วยความที่ว่าเรามีแล้วอะไรที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันเนาะ ตระหนักตรงนี้ได้ ก็ยังไปด้วยกันอยู่ แต่ยังทำได้เรื่อยๆ ยังทำหน้าที่ของตัวเองดีอยู่ แม้ว่าบางทีอยากติดชิลบ้าง เพราะบอกแล้วว่าขี้เกียจ <laughs> ไม่อยากอะไรด้วยเยอะ ขี้เกียจในที่นี้ไม่ใช่แบบไม่เอาการเอางานไม่ใช่นะ คือเราอ่ะไม่อยากไปอะไรกับเขาเยอะ เราเหนื่อย <laughs> ลึกๆเหนื่อย เหนื่อยกับการที่แบบทุ่มเทอะไรฝั่งเดียวอ่ะ ของมันไม่ตบมือข้างเดียวก็ไม่ดังเนาะ เข้าใจ มาดูฝั่งแฟนบ้างนะ <laughs> มาดูฝั่งแฟนบ้างนะ เป็นไงบ้าง ต้นเดือนเป็นยังไงกันนะ หวานแหละ อาจจะเป็นฝั่งแฟนด้วยที่เป็นคนง้อชาววันอาทิตย์ พอรู้ว่าลึกๆอ่ะ บางคู่มันเป็นในเรื่องของการที่ passion เราลดจริงๆนะ เพราะเราเหนื่อยจริงๆถ้าชาวส่องมาดูขอให้รู้ไว้นะ ว่าต้นเดือนอ่ะ ชาววันอาทิตย์ไม่โอเค ไม่โอเคกับพฤติกรรมบางอย่าง ที่แบบ สร้างความสับสนให้กับชาววันอาทิตย์อย่างมาก แต่ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณมากครับ The Empress ขึ้นมาเลย งานบ้านงานเรือนดูแลดีทุกอย่าง และยิ่งชัดมากในช่วงกลางเดือน ดูแลดี ไม่ว่า จะเป็นคนใจกว้างหรือไม่ใจกว้างหรือมีตัวเลือกหรืออะไรก็ตามนะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าเขาจะยังดูแลดีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วบอกเลยว่าเขาเข้าถูกจุดด้วย เป็นคนที่จิตวิทยาดีมาก ยิ่งถ้าแฟนชาววันอาทิตย์เป็นคนประมาณนี้นะ เขาเหมือนเขาจะรู้จุด เลยว่าต้องดูแลชาววันอาทิตย์ยังไง support ชาววันอาทิตย์ยังไง ประมาณนั้นเลย ใบต่อมาเนาะและอันนี้แต่อาจจะเป็นช่วงกลาง ไม่ใช่กลางเดือนปลายเดือนนะครับ Temperance อันนี้อาจจะเป็นชาวธนูได้ด้วยนะครับ เป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะเขาอ่ะ คือ เขาอาจจะ อย่างที่บอกเนาะว่าเขาอาจจะเป็นคนง้อ แต่ทีนี้พอง้อมากๆ หรือเขาใจเย็นแล้วมากๆอ่ะ เขามีความรู้สึกว่าไม่อยาก อยู่ หรือไม่ใช่ไม่อยากอยู่แบบนั้นนะ หมายถึงว่าไม่อยากเอาใจไว้กับชาววันอาทิตย์เยอะ พอรู้ว่าชาววันอาทิตย์น่าจะมีความรู้สึกว่า เหมือนง้อมากๆแล้วคุณไม่ตอบรับเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ย อาจจะเป็นเหตุผลเข้าข้างตัวเขาเองด้วยนะต้องบอกแบบนี้เลย เพราะบางคนมันเป็นลักษณะของการที่มีอีโก้ใส่กัน แต่ถามว่ารักกันไหมรักกันดี รักกันดีแต่มีอีโก้ เอาเข้าไป ไม่ตีกันนะ ไม่ตีกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีปากเสียง ส่วนใหญ่เป็นแค่ความสับสนเล็กๆน้อยๆซึ่งมันทำให้บางที เราไม่กล้าแบบ ทุ่มสุดตัว มันเป็นลักษณะของการที่มันไม่ทำให้กล้าทุ่มสุดตัวสำหรับเขานะ3ใบนะ บอกแล้วว่าเดือนนี้ ไม่ว่าชาววันอาทิตย์จะอะไรก็ตาม จะ passion ลด จะอยาก chill เพราะเราขี้เกียจเราเบื่อพฤติกรรมบางอย่างของแฟน แต่สิ่งที่แฟนทำคือใจเย็นและง้อ จ้ะ ง้อเก่ง ง้อเก่ง แต่ในขณะที่เขาง้อเก่งเนี่ย มันก็เป็นลักษณะของการที่ น่าจะ คู่ที่ไม่ปกตินะ อ่านเผื่อไว้หน่อยช่วงปลายเดือน มันเหมือนกับว่าเขาก็จะไปไปมาๆแหละ ไปไปมาๆในที่นี้คือไปทำงานนอกบ้าน ไปดูแล งานส่วนอื่น ครอบครัวตัวเองหรืออะไรก็ตาม ในบางคนมันเป็นในเรื่องของการที่ไปดูแลอีกความสัมพันธ์หนึ่งนะครับ เพราะบอกแล้วว่ากลางเดือนจนถึงปลายเดือนนะเป็นคนมีเสน่ห์และเป็นคนใจกว้างมาก ใจกว้างกว้าง ประมาณนั้นเลย คนโสด โสดสนิทก่อนนะ โสดสนิทโดยมีความรู้สึกว่า มีคนมาเล้าพนอมาเล้าหรือคุณน่ะ บางคนเจอสายเปย์ด้วยนะ เปย์ทางอย่างที่โดบอกเนาะโดไม่นิยามความเปย์นะเปย์ทางอะไรเปย์ทางความรู้สึกเปย์ทางของเปย์ทางเงิน <laughs> ใจใหญ่ใจกว้างมาก แลกรักผักต้มก็หวานนะ <laughs> ประมาณนั้นเลย ช่วงโปรโมชั่น แม้ว่าบางทีจะทำให้ชาววันอาทิตย์เบื่อนะ ชาวอาทิตย์ถึงขั้นเบื่อเลยนะบางทีอะเบื่อกับการที่แบบ มาเอาใจเราเยอะๆมาทำให้เรามีความรู้สึกเราอึดอัดทั้งที่ความจริงเราอยากดูหลวมๆอะค่อยเป็นค่อยไปไม่อยากรีบ แต่คนที่เข้ามา นักล่าก็ได้นะบางคนน่ะเจอประเภทแบบนักล่ามาล่าเลยอะ จ้องจะมาล่าเลย <laughs> บางคนมันเป็นลักษณะของการที่แบบเช้าถึงเย็นถึงฉันต้องได้วันอาทิตย์แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยหิว <laughs> มาทั้งในลักษณะของการที่ ล่อซื้อ ล่อซื้อด้วย พฤติกรรม ล่อซื้อด้วยไม่ใช่เป็นคำไม่ดีไม่ใช่นะล่อซื้อด้วยพฤติกรรมเช่นว่าเนี่ยเดี๋ยวทำให้ บางทีถ้ายิ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะจะเป็นลักษณะเนี่ยเดี๋ยวทำให้ เนี่ยเดี๋ยวช่วยให้ ซึ่งในขณะเดียวกันถามว่าเขาเป็นคนยังไงเป็นคนใจกว้างกับทุกคน แต่ดูเราเหมือนเราพิเศษมากเลย ซึ่งมันทำให้ชาววันอาทิตย์รู้อยู่แล้วว่าเข้ามาเนี่ยคุณก็ทำแบบนี้กับคนอื่นได้เหมือนกัน ใจกว้างเพื่อ <laughs> ถ้าอยากจีบเราก็ต้องใจกว้างแค่กับเราสิถูกไหม โสดที่มีคนเก่าคนเก่าเนี่ย ง้อ แต่ รู้เลยว่าการที่เขามาง้อเขาก็มาง้อแบบไม่เต็มตัว เสน่ห์เขาก็แต่ถามว่าที่เราอ่อนหน่อยที่เราไม่อยากเอาใจไว้กับเขาเยอะหน่อยอ่อนในที่นี้หมายถึงว่า ยอมอ่อนข้อให้หน่อย ยอม เอา อยากทำอะไรก็ทำ อยากอยู่ก็อยู่ก็ได้ อยากอยู่ก็อยู่ไปอยากง้อก็ง้อไปเพราะอะไร เสน่ห์แรง เราก็มีอาจทัดทานเขาได้ ทั้งที่ความจริงก็รู้นะว่าแบบกลับมากันเหมือนเดิมไม่ได้ปรับอะไรให้หรอก มาโปรยเสน่ห์ก็เท่านั้นนะ โสดแบบเพิ่งมีคนคุยนะ คุยกันแรกๆมันเหมือนกับว่า ต้องระวังนะมันจะถ่ายเทไปในเรื่องของการที่เป็นผลประโยชน์มากเกินไปในบางคู่ ในบางคู่หรือคนที่เพิ่งคุยกันมาแบบไม่ถึง 3-6 เดือนอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะของการที่แบบ อยู่ๆจะเริ่มซักไซไล่เลียงแล้วว่าเอ้ย ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบนี้เข้ามา วุ่นวายทำไม ของฉัน ฉันจะคุยกับคุณฉันสืบเองได้ก็ได้ปะ <laughs> อยากรู้อะไรขนาดนั้นอะ <laughs> ในบางคนมันเป็นลักษณะของการที่แบบ มาหวาน หวานแบบมีเงื่อนไขแบบว่าเอ้ยฉันให้ของนะ คุยกับเราหน่อยสิหรือว่าไปเที่ยวกับเราก็หน่อยไปเดทอะไรกับเราหน่อยประมาณเนี้ย ก็ดูดีๆแล้วกันเนาะ ซึ่งเพราะว่าอะไร ภาพรวมโดยมีความรู้สึกว่าคุณจะได้เห็นความต่างของคนที่เข้ามาคุยกับคุณแรกๆครับว่า มันมีปัญหาเนาะข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยที่บางที จะปรับยังไงจะแก้ยังไงบางคนมันเป็นในเรื่องของอีโก้ที่บางทีแบบคุยกันแรกๆก็มีอีโก้ใส่กันแล้วอะ ก็ปวดหัวบริหารสมองไปเล่นๆนะครับสำหรับคนโสดแบบเพิ่งมีคนคุยอ่ะมาดูไพ่ Oracle นะ4ใบมีอะไรบ้าง Empowerment อย่างแรกก่อนเนาะสำหรับคนมีคู่ก่อนคนมีคู่เนี่ยขอให้คุณมั่นใจเลยนะครับ เรามีประสบการณ์กับคนรักของเรามาก็ไม่น้อยแล้วในบางคู่อ่ะต้องบอกแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะรู้จุดรู้อะไรแบบเนี้ยเราไม่ยอมอ่อนข้อให้อ่ะ มันไม่ใช่ว่าเรามีอีโก้นะแต่ลึกๆเราก็รักตัวเอง เดี๋ยวเข้าใจนะ แต่ บางอย่างอ่ะเราถามเขาตรงๆดีกว่าครับ เพราะเราต่างรู้ไส้รู้พุงของกันและกันอยู่แล้ว ว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คุณง้อเราอยู่หรือคุณที่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีอ่ะคุณจะปรับให้เราได้จริงๆหรือเปล่า แต่การถามตรงๆในบางอย่าง ถ้าเกิดว่าเขามีอีโก้เป็นคนอีโก้สูงเนาะหรือเป็นอีโก้จัด หรือแม้กระทั่งตัววันอาทิตย์เองนะครับโดไม่จัดนะ เพราะว่าไพ่ก็อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะก็ขอให้ลดอีโก้แล้วก็เปิดใจรับฟังกันเนาะว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ เปิดใจแล้วรับฟังกันให้มากๆนะครับ เพราะว่าคุณก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันทั้งคู่ นะครับ คนโสดนะ คนโสด ขอให้คุณเชื่อมั่นในการเลือกสรรคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณให้ดี ว่าฉันเลือกคนที่ อยากเปย์ก็เปย์ไป อยากง้อก็ง้อไป เช้าถึงเย็นถึงก็ได้ แต่ช่วยสม่ำเสมอกับฉันด้วย เพราะฉันเคยเจอคนประเภทคุณแบบนี้มาแล้ว ประมาณนั้นเลย บอกเลยว่าคุณจะใช้ เรียกว่าไงสัญชาตญาณความโสดของคุณเนี่ย ในการผ่านร้อนผ่านหนาวของคุณน่ะคัดกรองคนดีมากๆนะครับในช่วงเดือนนี้ เพราะมันมีสัญญาณในการเตือนครับว่าคนคนนี้เหมาะจะไปต่อกับคุณหรือเปล่าสำหรับคนโสดนะLet Love Be Your Beacon ขอให้เชื่อมั่นในสัญญาณนะครับ สัญญาณในที่นี้คืออะไร การที่คุณจะไปต่อหรือไม่ไปต่อกับใครสำหรับคนโสด หรือแม้กระทั่งคนมีคู่ก็ตาม ขอให้คุณเชื่อมั่นเลยนะครับว่าคุณเจอสัญญาณที่ ก็คนนี้แหละที่อยู่กับเรา ก็คนนี้แหละที่เราสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ หรือคนนี้แหละที่เราพร้อมจะไปต่อด้วยกัน มันจะมีสัญญาณบอกครับ ซึ่งสัญญาณนี้มันจะบ่งบอกว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นทีมเดียวกันอยู่สำหรับคนมีคู่ก่อนนะ ถ้าเกิดว่ายังเป็นทีมเดียวกันยังจับมือกันแน่นพออะไรหลายๆอย่างเขาก็เป็นคนนี้แหละเขาก็บางอย่างเขาก็เปลี่ยนให้เราไม่ได้ บางอย่างเขาอาจจะมีอีโก้อะไรกับเรา หรือบางอย่างเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ขี้เกียจไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นตัวเราเองที่บางทีก็ไม่อยากไปทำอะไรกับเขาเยอะ ก็ไม่เป็นไร เราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องไป กระฟัดกระเฟียดใส่เขาอะว่าเราไม่ต้องการไมตรีอะไรจากเขาอะเนาะ เพราะเขาก็คงเต็มที่ของเขาได้เท่านี้ แม้ว่าบางทีแบบ สุดริมทิ่มประตูของเขาแล้วเหมือนกันนะ คนโสด เพิ่มเติมคือ การที่ คุณจะเลือกไปต่อกับใครสักคนอะ ก็ดูพฤติกรรมหรืออะไรหลายๆอย่างเนาะคุณประเมินจากเซนส์หรือสเปคของคุณได้เลยครับว่า คนคนนี้แหละตรงสเปคตรงใจตรงความต้องการของเรามากที่สุดประมาณนั้นเลย <coughs> Catch your breath การไปต่อหรือไม่ไปต่ออะไรก็แล้วแต่สำหรับคนมีคู่และคนโสดนะสิ่งหนึ่งขอให้รู้ไว้เลยว่า คุณจะต้องไม่เสียความเป็นตัวเอง พอลึกๆอ่ะโดเห็นเลยว่าหลายๆคนอ่ะ passion ในเรื่องความรักอ่ะมัน drop ลงเยอะเหมือนกันในบางคู่เพราะเรามีความรู้สึกว่ายิ่งปรับตัวเขายิ่งต่างอ่ะ ก็เลยแบบ หรือมันเป็นการลองใจเขาก็ได้นะว่า ฉันลองขี้เกียจไม่ทำแบบนี้กับคุณบ้างสิคุณจะทำยังไงกับฉัน ซึ่งถามว่าอันนี้แนะนำไหม นิดนึง <laughs> นิดนึงถ้าอยากรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงกับเราอะเนาะ ก็แอบไลน์นะ <laughs> แต่ถ้ามองแบบกลางๆเลยนะ ถ้าบอกมองแบบกลางๆเลยก็คืออย่างน้อยคือคุณต้องไม่เสียความเป็นตัวเองอะในการคบใครหรือการคุยกับใคร Make a decision บางคนเนาะ คุณก็เลือกมาแล้วไง คุณเป็นคนเลือกสรรรังสรรค์คนนี้เข้ามาในชีวิตแล้วเนาะคนมีคู่อะ เพราะฉะนั้นความขี้เกียจหรืออะไรบางอย่างอะ มันขี้เกียจแป๊บๆอะ ติดชิวได้แป๊บๆอะไม่อยากดูแลแป๊บๆแหละแต่ขอให้รู้ไว้นะครับไม่มีคนไหนที่เขาอยู่กับคุณได้นานเท่าคนนี้หรือเปล่า ในกรณีว่าถ้าเกิดเพิ่งคบกันหมาดๆเนาะ คุณก็เพิ่งเลือกมาคุณเลือกเขาจากอะไร อันนี้ต้องประเมินดีๆนะครับ คนโสดด้วยนะคนโสดการจะเลือกใครสักคนหนึ่ง คุณเห็นสัญญาณคุณเห็นในเรื่องของการที่เขาจะพัฒนาอะไรต่อได้แล้วอะ คุณจะไม่ไปต่อเขาจริงเหรอ คุณจะเสียคนที่ตรงท้ายกับคุณทุกอย่างเพียงเพราะคุณไม่อยากคุณ passion คุณลดหรือ ความต้องการคุณลดอะมันมีความรู้สึกคุณอาจจะเบื่อง่ายไปนิดนึงหรือเปล่า หรือถ้าเจอคนที่ในทางกลับกันเนาะ ถ้าเกิดว่าเจอคนที่เขามีความรู้สึกว่ามาหายๆก็เต็มที่แล้วนะเพราะฉะนั้นขอขี้เกียจบ้าง แล้วเราก็เลือกสรรคนอื่นเข้ามาในชีวิตเลยก็ได้ครับเพราะว่าก็เรายังโสดอ่ะ ถ้ามีความรู้สึกว่าเลือกไปแล้วมันก็ อาจจะไม่ได้สวยงามก็ได้หรือบางคนเป็นการลงใจไปแล้วแล้วก็อ่ะมารู้ทีหลังว่าคุณก็เป็นประมาณเนี้ย ต้องให้เราแบบไม่อยากตามแล้วอยู่ๆจะมาล่าเรากลับอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวมั้งอะไรเงี้ย ก็ขอให้คุณตัดสินใจได้เลยครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจของคุณเลยว่าบางทีคุณจะรับต่อรับพิจารณาเขาต่อหรือจะไม่ไปต่อกับเขาหรือจะไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะครับประมาณนั้นได้เลยนะครับขอบคุณนะครับชาววันอาทิตย์นะครับมีความสุขมากๆโชคดีในเรื่องของความรักเนาะแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ